ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือแล้วก็รางวัลน้ำใจของฝากของตอนก็มือสึกดีๆนาหานนาเวทีพี่น้องกรุงเทพมหานครพี่น้องคนต่างจังหวัดครับแฟนประจำของหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้ที่สละเวลามีขามาให้กำลังใจนาหานนาเวทีครับขอกราบขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นพร้อมทั้งเจ้าของสถานที่วันนี้นะครับทางหมอชิตสองกับสถานที่มองนี้หมอลำใจเกินร้อยอาจจะค่อยได้มาปันใดแต่ว่ามาย่ำใดก็ได้รับกำลังใจจากพี่จากน้องโดยดีมาโดยตลอดขอบพระคุณความหักความแพงพี่น้องยังมาเบิ่งมาแย่งมาเป็นกำลังใจตั้งแต่ปีแรกจนมาฮอดปีนี้ปีที่เก่าแล้วก็ยังคงเสียงคงว่าคือเก่าหอบเอาผลงานใหม่มาอวดมาอ้างมาฝากมาตอนพี่ๆน้องๆอยากให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดงของพวกเขาครับซึ่งเมื่อนี้เวทีจัดสรรได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นปกติเวทีของเฮาสิบสองห้องแต่เมื่อนี้ลงได้แค่สิบห้องนะครับทั้งคณะผู้จัดเพิ่นบอกว่าอยากให้อยากมีพื้นที่รองรับ เอฟ ซี พี่น้องแฟนเพลงหลายๆว่าสั่นจึงเลยถอยหลังเบียดเข้ามานะครับก็จังตั้งเวทีได้บ่หมดอันนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยในความบ่สวยงามหรืออาจจะบ่สมบูรณ์แบบในบางส่วนแต่ว่าการแสดงของพวกเขาก็ยังเต็มร้อยเกินร้อยคือเก่าใส่ขอเสียงแฟนประจำหมอลำใจเกินร้อยในจ้า เชื่อว่าทุกๆท่านมาเมื่อนี้มาเลยครับความหักความกึดหอดความผูกพันที่มีต่อหมอลำใจเกินร้อยคันบ่หักบ่แพงก็คงสิบ่เสียเงินร้อยแปดสิบหรือสองร้อยบาทเข้ามาดอกเนาะ สองร้อย โอ้ยบัตรยังไงมาแพงให้แพงขาด ขอน้ำพระประแดงโปรโมชั่นให้ล่ำฟรีให้พี่น้องกรุงเทพเบิ่งจากมือแน่ <laughs> เมื่อออกไปคนนี้ผมเป็นคอยหาเรื่องให้เจ้าของบ่นอน <laughs> ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายครับเอาผลงานใหม่มาอวดมาอ้างมองได้ดีพี่น้องย่องตืมมองได้ดีบ่ดีพี่น้องสามารถแนะนำได้ขึ้นว่าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องเด้อหักแพงแบ่งปันคือเขาขอบพระคุณสัญชัยทอล์กด้วยนะครับเจ้าของเพจ คอยเป็นหมอลำมายี่สิบห้าปีนี่ไม่มือนี่ละคอยได้เงินน้ำสัญชัยทอล์ก ความหายอันไหนก็จะเบาเด้ออายเด้อ มองได้เป็นได้ย่องกับพ่อลูกหัวใจไว้ก็ย่องกันแน่ <laughs> ครับอยากให้พี่น้องมีความสุขนะฮะบ่ว่าจะเป็นวงใดก็ตามช่วงนี้ก็แวะเวียนมาเอาผลงานมาฝากมามอบความสุขกับพี่กับน้องกันพี่น้องสะดวกสบายหรือว่าติดขัดอันใดก็แวะเวียนมาให้กำลังใจกับหมอลำบ่ว่าจะเป็นวงใจกันลอยหรือวงใดก็ตามแต่ครับซึ่งพ่อสอนนี่บอกได้เลยว่าหมอลำสิเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หรือบ่ได้นั่นขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนหมอลำโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวบอยมีผลงานโชว์ชุดใหม่มาฝากพี่น้องสำหรับช่วงนี้ครับ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
เวสสวรรณแยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งยอดทักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม
บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้เป็นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเสริมบ่เคยมียัง ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เราตามหาเป็นหยังจังบ่สนใจ ในของทายอีกพันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าใด ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ เสียง บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงใดเป็นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกก็ฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเติม หมอเคยผิดยัง ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจังต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่ สนใจ ให้ต้องอายกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้นานเท่าไรขอเพียงแค่ เธอจำสัญญา ชาติไหน ก็รอเธอ เสียงหน้าเวทีดังๆได้ไหมครับ โชบุญ